ค่ะ สวัสดีค่ะ ข้าน้อยชื่อว่าสุพรรณมากมูล บ้านอยู่คลองทรัพย์ ตำบลเขาสามสิบ อำเภอเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้วค่ะ ข้าน้อยที่เข้ามา ปฏิบัติธรรม ธรรมะเปิดโลกกรรมบันดาลของหลวงพ่อดี ข้าน้อย มีความรู้สึกว่า ข้าน้อยเป็นโรคปวดหัว เป็นไซนัส แล้วก็กินยามาตลอดค่ะ ก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ กรรมอะไรทำไมถึงปวดหัว ทำงานได้ทุกวันแต่ว่าอาการปวดหัวเนี่ย ปวด ปวด เวลาเครียดมันจะจับ มันจะตึ๊บขึ้นมาเลย ปวดหัวแรงมาก ก็เลย คือตัวเองก็ไปรักษาคนด้วยนะคะ คือ ช่วยเหลือคนไปนวดไปอะไรเขาเนี่ยค่ะ แต่ก็ พอมาเจอ ธรรมของหลวงพ่อดี ก็เลยวันนั้นน่ะ ขออนุญาตเข้ามาไปรักษาคนไปขออนุญาตเข้ามา ก็เลยเอาชื่อเข้ามาด้วย ก็ความไม่รู้เมตตาเขา ก็อยากเขาหายจากที่ว่าอาการที่เขาเป็นเหมือนมีกรรมอ่ะ แต่เขาน้อยก็รู้ว่ามีกรรมอยู่แต่มีจิตอยากช่วยเขา มีจิตเมตตานะคะ ก็เลยเข้ามา เข้า ร่วม ครั้งแรกก็คือหลวงพ่อท่านจะให้ อาจะให้มีซุ้ม แล้วก็ ข้าน้อยเนี่ยก็ได้ไปบอกคนแก่ได้มาคนคนที่ในบ้านนะคะ ได้มาสิบคน คือ ก็ไปแนะนำเขาก็ว่าธรรมะเนี่ย เออใช้กรรมได้นะ ไปไปไปกันเถอะ เขาก็มากันสิบคน ทีนี้โดยที่ไม่เคยรู้จักหลวงพ่อเลยนะคะ ก็ ก็มาเข้ากรรมฐาน ทีนี้ก็เลยตอนนั้นอ่ะก็จะมีซุ้มให้จะจะนั่งตามดิน จะอยู่ตามดิน เพราะว่า วัดก็ยังแบบคับแคบอยู่ ก็เลย พ่อก็ ทำอ่า จกสลาก จกสลากว่าใครจะได้ซุ้มไหนซุ้มไหน แต่บังเอิญก็เหมือนธรรมะ เปิดโลกกรรมบันดาล ที่ข้าน้อยได้ มากับที่แรกกับคุณแขบ้านอยู่ที่คลองสามัคคี เขาเป็นคน อ่าพ่อจัดงานคือจัดงานนะคะ แล้วข้าน้อยก็มานั่งด้วยเป็นคนที่สอง ก็เลยเข้าเนี่ยเข้ามาปฏิบัติธรรม พ่อจกสลากก็ได้ที่สอง คุณแขได้ที่หนึ่ง ประนอมมาก็คงจะได้ที่เกตนั่นแหละ เพราะเขาวิ่งตาม ช่วงช่วงแรกเขาชวน แต่ครั้งที่สองเนี่ยเขาวิ่งตามเขาสงสัย ว่าทำไมเขาน้ำตาไหล พอปฏิบัติเขาก็ เขาก็ร้องไห้ แต่ข้าน้อยก็ นั่งหัวเราะ ใช้หลวงพ่อก็ยิ้มอยู่ข้างใน พอเข้าปฏิบัติวันที่คืนที่หนึ่ง คืนที่หนึ่งข้าน้อยก็มี ภาวะที่ ร้องเพลงอินเดีย คือมีภาวะร้องเพลงมีความสุขมีสนุกมีร่าเริง ทีนี้ก็ ร่าเริงจนกระทั่งถึงวันที่หก วันที่หกก็น้อยก็ ไปนวดไปนวดพวกที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะก็น้อยเข้ามาครั้งแรกยังไม่เป็นอัมพาตนะคะ แต่ข้าน้อยน่ะก็เหมือนก็ดึงกรรมเข้ามาเอาชื่อเข้ามา แล้วก็น้อยจะกรวดน้ำให้เขา ทุกเย็นว่า อ่าคนคนนี้ชื่อนี้เจ้ากรรมนายเวรขอ ให้เขาหายนะอย่า อะไรอะไรเขาน้อยก็พูดไปพอถึงวันที่หกเขาน้อยก็เลยว่า เอ๊ะร่างกายของคนเราที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตน่ะ อ่ามันเป็นตรงไหนอะไรเงี้ยเขาน้อยก็เลยลองเช็คดูร่างกายเขาน้อยเขาน้อยก็เช็คเช็คไปเช็คมาก็รู้สึกปวดตรงนี้ เขาน้อยก็เลยเอาไม้ทิ่มเข้าไป ผลสุดท้ายเขาน้อยก็เลยเป็นอัมพาตเลยค่ะ แขนซ้ายเนี่ย เขาน้อยเป็นอัมพาตก็ มันก็มาเหมือนคนอัมพาตยกไม่ได้เลยค่ะเขาน้อยเป็นอยู่ห้าเดือน เขาน้อยดึงกรรมเข้ามาก็เลยมาเชิดใช้แทนเขา แต่นั่นมาเขาน้อยก็ปฏิบัติ เดือนละครั้งหลวงพ่อจะจัดทีไรเขาน้อยก็ เข้ามาเข้าคอร์ส จากที่เป็นอัมพาตยกไม่ได้เขาน้อยก็เข้าคอร์สแต่เขาน้อยก็รู้ว่าใช้กรรมจริงๆค่ะสามมันก็ไม่ได้นอน ใช้จน ทั้งทั้งร้องเพลงทั้งร้องไห้ทั้งอะไรสารพัดหลวงพ่อท่านจะถ่ายวิดีโอไว้ชุดชุดวิดีโอน่ะมีอยู่เก็บไว้อยู่ แต่ตอนนั้นก็หายหมดแล้วแหละ พอครั้งที่สาม ก็ก็ได้ปฏิบัติอีกครั้งที่สามก็น้อยจะปฏิบัติมา ครั้งหนึ่งเป็นอัมพาตครั้งที่สองก็ใช้กรรมครั้งที่สาม ก็ไปที่วัดสามัคคีหลวงพ่อไปจัดที่นั่น พอน้อยก็ฟอกลมฟอกลมแล้วก็ร้องไห้แล้วก็ ร้องเพลงก็เสียใจว่านึกในใจว่าถ้าไม่หายเนี่ย ทำยังไงดีเราเป็นอัมพาตแล้วถ้าไม่หายอ่ะ เราอยากหาย เป็นอย่างเงี้ยถ้าไม่หายทำยังไงดีต้องหายต้องฟอกลมพ่อต้องหายก็ใช้กรรมนี่กรรมอย่างเดียวไม่สนใจอะไรก็ทั้งร้องไห้ทั้งฟอกลม ผลสุดท้ายวัน วันที่สี่กทายกที่คลองสามัคคีเขาตาย พ่อก็ไปช่วยเขาตายลุกไม่ได้ก็ตายตายสามคืน ก็น้อยก็เห็นแต่หลวงพ่อไปช่วยคนทายกที่วัดคลองสามัคคี ตาย ก็เลยกับวันที่หกแล้วเขาน้อยก็ยังแขนยกไม่ได้เลย เขาน้อยก็เลยนึกในใจว่า ถ้าไม่หาย มาเลยวัดเนี้ย ก็คือนึกในใจแต่หลวงพ่อก็เลย คิดว่าข้าน้อยน่ะ อยากหายก็หลวงพ่อคงจะสื่อรู้ว่าข้าน้อยทำจริงๆไม่ได้ทำเล่นๆเหมือนคนอื่นเขาเนี่ย อดอาหารเนี่ยคือเจ็ดวันอ่ะงดจริงๆน้ำก็กินแค่ แค่น้ำอนะก็แค่ถุงเดียวแค่เนี้ยบางทีเลยบัตรจริงๆไม่หิว มันใช้แต่กรรมนี่กรรมอย่างเดียวเลยไม่ได้ลุกไปไหนไม่ได้ พ่อก็ไม่ได้สวดมนต์เลยก็ใช้แต่นี่กรรมกัน ชี้เอากรรมกัน โคตรแบบ แบบนั่นดูเดือดมากเลยครั้งแรกนะ เพราะข้าน้อยได้ได้เคี่ยวกรรมจริงๆ ก็เลยมารุ่นหลังๆเนี่ยข้าน้อย ยังรู้สึกว่า ไม่ได้เคี่ยวกรรมก็ธรรมดาก็ไปกับเขาธรรมดา แต่ข้าน้อยอ่ะ ก็ถึงวันที่หกข้าน้อยก็พ่อก็มาตีตีแขน แปะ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 แล้วก็ ยกได้เลยพอยกได้แล้วข้าน้อยก็ยกก็แขนก็ยกได้ก็หายอัมพาตก็หาย ก็เลยพอหายปุ๊บข้าน้อยก็เลย เพราะข้าน้อยทำอ่าเรียนเรียนเรียนพวกเอ่อเนี่ยแหละดอกไม้เกษตรนี่แหละอยู่ที่อรัญที่รัฐบาลเขาให้เรียนอ่ะได้เงินสองหมื่นห้า ข้าน้อยก็เลยยกใส่รถแล้วก็ขนมาตอนนั้นจะมี มีหลังคาอยู่ตรงนี้ตรงมีครัวมีครัวอยู่ตรงนั้น แล้วก็ตรงนี้วัดยังไม่มีวัดยังไม่มีเป็นหลังคาอยู่ เพราะนั้นก็เลยมาปลูกปลูกปลูกต้นไม้อ่ะปลูกวันเดียวหมดเลยเสร็จหมดเลย ทีนี้ข้าน้อยก็เลยเข้ามาอยู่ในวัดช่วยหลวงพ่อ ช่วยหลวงพ่อมา หายแล้วหลวงข้าน้อยก็เข้ามาวัดเลยก็มา ทำนี่แหละปลูกพวกดอกไม้ต้นไม้อะไรเนี่ยแหละตอนนั้นไม่มีดอกไม้ตอนที่ข้าน้อยมานะยังไม่มีดอกไม้ข้าน้อยเป็นคนขนมาคนแรกเลยก็มาปลูก แล้วก็ช่วยหลวงพ่อ หลวงพ่อทำงานก็ช่วยหลวงพ่อมาสองปี เวลาไปบ้านทีไรก็ไปชวนออนอนาพวกพี่น้องทุกคนอะไปชวนเขาเขาก็ไม่สนใจเขาก็ไม่มา บังเอิญตอนนั้นเผา เผาเผาเอา เอาเอากระดูกมาเผาแล้วก็เลยไปอีกครั้งหนึ่งก็เลยไปอ้อนวอนก็ ไปเถอะ หลวงพ่อท่านสื่อกับวิญญาณได้นะวิญญาณไปยังไงยังไงไงเงี้ยท่านก็สื่อได้ ไปกันเถอะไปดูสักหน่อย เขาก็เออไปก็ไป ดีบังเอิญวันนั้นน่ะ เผาเผาศพพี่เขยแล้วเขาก็เลยพากันมา ก็มีออนอนามีพี่สะใภ้มีพี่ชายพี่พี่เวท แล้วก็มีปานอมมีชีเพน แล้วมีกฐิน สี่ห้าหกคนนะคะ พอมานั่งมากราบหลวงพ่อปุ๊บพ่อก็ชี้ใส่ออนอนาเลยว่าสื่อกับวิญญาณได้ นี่แหละค่ะก็เป็นภาคภูมิใจที่ได้ญาติมาอยู่กับหลวงพ่อสองปี นี่มีใครเชื่อแต่นี่เชื่อเพราะ เพราะว่าเป็นอัมพาต แล้วตอนนั้นน่ะรักษาพ่อจะรักษามีอยู่สามคนเคสแรกเลย มีอัมพาตเขาน้อยเป็นอัมพาตแล้วก็แม่ประคองเป็นมะเร็งแล้วก็มี อีกคนหนึ่งเขาเป็นโรคเอดส์ เคสแรก โรคเอดส์อ่ะอยู่ประมาณสามเดือนหาย ดำปึ๊ด สามวันเนี่ยใจขาดตายถ้าถ้าไม่มาฟอก แต่เขาอยู่สามเดือนเขาหายเกลี้ยง เกลี้ยงเกลี้ยงไม่มีไม่มีดำไม่มีอะไรเลยปกติธรรมดาเลย แต่ตอนนั้นคนคนนั้นเขาออกไปแล้วเขาก็ไม่ได้เข้ามาอีก พ่อไม่ได้ไม่ได้บอกเขาว่าเออเป็นโรคอย่างนี้หายแล้วก็เข้ามาช่วยวัดนะคือเขาเขาไม่ เขาไม่รู้นะคะเขาไม่รู้เขาเลยไปแล้วเขาก็บอกว่าเขาหายแล้วเขาก็เลยไม่ได้มา แล้วเขาคงตายแล้วแหละเพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรคงไม่ปล่อยเขาก็ตายแล้วแหละ แต่มีก็เหลือแม่ประคองกับปานีเนี่ยอยู่ช่วยงานวัด งานหลวงพ่อมาตลอด แต่แม่แม่ประคองก็เสียแล้ว คืออยู่กันเกือบสิบปีแม่ประคองสิบปี เป็นเป็นโรคมะเร็งขั้นสุดท้าย ขั้นที่สี่ แต่ก็มาฟอกลมหาย ฟอกลมหายจากลมพ่อเนี่ย นี่แหละคืออัศจรรย์มากนะคะ เคสเคสที่ข้าน้อยเป็นอ่ะ ปวดหัวเนี่ยข้าน้อยก็รู้ว่าทำไมไม่หายสักที ฟอกกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่หายมีอยู่ครั้งหนึ่งพ่อ พ่อ ก็ปฏิบัตินี่แหละห้าเจ็ดวันข้าน้อยก็เลย ขอขมาพ่อว่าพ่อ วันนี้ขอให้พ่อน่ะตีหัวลูกนะถ้างั้นลูกคงไม่หายหรอก อ่าข้าน้อยก็เลยเอาไม้ไผ่มาเหมือนเหมือนของปู่ฤาษีน่ะก็เลยก็ทาสีทาอะไร ก็เลยให้พ่อเนี่ยตีหัว ตีหัวตรงเนี้ย พ่อก็นั่งเคาะปัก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  เคาะอยู่ห้าวัน หกวันไอ้ข้าน้อยตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าถ้าพ่อทำให้ข้าน้อยจะทำเจ อาหารเจอ่ะ คือเข้าโรงครัวคนเดียว พอวันที่หกพ่อก็ ตีห้าวัน ป๊อกป๊อกป๊อกอ่ะพ่อตีแรงๆหน่อยลูกอยากมันแตก ว่าแตกก็ไปติดคุกอะไรนั่นพ่อก็พูดไปพูดไปแต่อยากให้ตีแรงๆอยากให้มันแตก แต่ผลสุดท้ายก็ ก็ล้าวจริงๆ เป็นมะเร็งในสมอง ค่ะ เขาน้อยเป็น เป็นเนื้องอกอะ เนื้องอกเนื้อมะเร็งก็คงจะเป็นเนื้องอกอันเดียวกันนั่นแหละ มันอยู่ในสมองเนี่ย เพราะมันปวด ปวดมาประจำเลยอะ มันจะมีก้อนขนาดนี้ ประมาณ ประมาณนี้
หลุดออกมาเหรอ
ไม่พอแตกแล้วก็น้อยก็จะเอา อ่า เขา เขาควายน้ำแหลมอะ ทิ่มเข้าไป ที่มันร้าวอะ พอทิ่มเข้าไปแล้วมันก็แตกแปะ แปะ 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 ทิ่ม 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 จนตัวก้อนมันแตกหมด พอตัวก้อนแตกหมดอะ เขาน้อยก็หายปวดตั้งแต่ ตั้งแต่นั้นมาเลย เดี๋ยวแต่ก่อนนี้มันจะบวมตลอดหัวเนี่ย เขาน้อยก็มันปวดมาก เขาน้อยก็ดึงผมนี่ ดึงจนหนังเลิกหมดเลยอ่ะ ไม่ใช่เป็นธรรมดานะครับ เป็นมากเลยล่ะ ทีนี้ก็เลยแบบว่าเขาน้อยก็ต้องก็ไปทำกับข้าว วันที่หก วันที่เจ็ดออกก็ไปทำกับข้าว พอเสร็จแล้วก็ยกมา เขาน้อยก็ทำห้าหม้อ ทำคนเดียว ก็ถวายตรงนี้แหละ เพราะว่าเคสของเขาน้อยเนี่ย เป็น เป็นเคสแรก เป็น เป็นคนแรกที่เข้ามาอยู่ช่วยหลวงพ่อที่ว่ามีแม่พึ่ง แม่ชีจอย แล้วก็แม่ดม แม่ดมที่มาเนี่ย แม่ชีดม แล้วก็แม่เทือง แล้วก็พระเสา เนี่ย เคสแรกเลย มี มีแค่นี้แหละค่ะ มี มีคนที่อยู่กับหลวงพ่อแค่นี้ แล้วนั่นเขาก็ทยอยกันมา ก็นี่แหละค่ะ คือมันอัศจรรย์มาก เปิดโลกกรรมันดานเนี่ย ถ้าใคร แบบว่าเป็น เป็นอะไรที่ว่าเอดเนี่ย เอดที่อีกสามวันก็ใจขาดตายแล้วนะ หลวงพ่อยังเอาอยู่เลย นับภาษาอะไรเนื้องอกในสมอง แล้วก็อะไรทุกสิ่งทุกอย่าง คือรักษาหายแต่หายแล้วก็ มีความกตัญญูมาช่วยงานหลวงพ่อในวัดเนี่ย งานอะไรพ่อไปไหนก็ไปกับพ่อ พ่อไปเปิดโลกวิญญาณที่ไหนก็ไปกับพ่อ ไปทุกที่ ไปหมด ไปทุกที่เลย เนี่ยติดตามรูป รูปภาพก็เก็บไว้หมด ก็เลยว่านี่แหละขอขอบคุณมากนะคะ ขอให้ทุกคนที่เป็นโรคอะไรกันแล้วแต่ไม่ต้องกลัว เอาตะเลดออกอย่างเดียว รีดตะเลดออกอย่างเดียว ตะเลดน่ะมันเป็นแห่ง โลกเราทั้งหมดเลย ถ้าหากว่า อยากอายุยืนยาวหรือว่าไม่อยากเป็นโรคเป็น หรือว่าไม่อยากทรมานก็ มานี่แหละฟอกลมหายใจ บำบัดธรรมของหลวงพ่อดีเนี่ยค่ะ จะ ดีมากๆเลยค่ะ สุดยอด สุดยอดของธรรมะเปิดโลกกำบันดาลค่ะ ขอบคุณมากนะคะ